สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เราจะมอง outlook ระหว่างวันที่ 15 จนถึง 19 กันยายน 2557 นะคะ
ค่ะก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนจะมีปัจจัยหลายปัจจัยที่เข้ามาสร้างความผันผวนให้กับ ตลาดหุ้นนะคะบ้านเราแล้วก็ตลาดหุ้นต่างประเทศเองเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมองว่ามีประเด็นอะไรสำคัญที่มองว่าเป็นประเด็นสำคัญที่สุดที่น่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดบ้านเรา
ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแค่ตลาดบ้านเราที่เดียวนะคะคิดว่าน่าจะเป็น factor สำคัญมากๆอันหนึ่งที่นักลงทุนจับตารอคอยนะคะก็คงจะเป็นเรื่องของการประชุม FOMC ของเฟดนะคะที่จะมีขึ้นในวันที่ 16 แล้วก็ 17 กันยายนนี้นะคะก็น่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยจับตามองอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะมองว่าเฟดเมื่อไหร่เฟดจะส่งสัญญาณในการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่ง factor นี้เนี่ยเป็น factor ที่นักลงทุนตามกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่เฟดเริ่มต้นเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ QE ซึ่งกำลังจะหมดลงในช่วงเดือนตุลาคมนี้แล้ว step ถัดไปก็คือเรื่องเมื่อไหร่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยซึ่งการที่เฟดคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำมาค่อนข้างยาวนานนะคะตั้งแต่ประมาณปี 2008 เนี่ยก็แน่นอนที่สุดทุกคนก็มองว่าถ้าเศรษฐกิจเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องเริ่มมีการขยับตัวอัตราดอกเบี้ยขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า ทางเฟดเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อย aggressive มากในการส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจในเรื่องของว่าเฟดอาจจะต้องการระยะเวลาในการที่จะ สร้างความมั่นใจว่าตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีความแข็งแกร่งถึงแม้ว่าในระยะหลังเนี่ยประธานเฟดหลายสาขาเนี่ยเริ่มมีคอมเมนต์ว่าน่าจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เร็วกว่าคาดซึ่งที่ตลาดคาดกันก็คือประมาณครึ่งปีหลังของปี 58 เป็นต้นไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณส่งออกมาจากประธานเฟดหลายๆสาขาว่า หลังจากที่ตัวภาคแรงงานตลาดแรงงานส่งสัญญาณเรื่องของตัวเลขอัตราการว่างงานอัตราการจ้างงานที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยก็น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เร็วกว่าคาดนะคะก็อาจจะมีหลายๆฝ่ายคาดว่าน่าจะเป็นขึ้นไตรมาสที่1ของปีหน้าเลยดีไหมหรือว่า aggressive มากๆก็พูดกันไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะคะว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้คงขึ้นอยู่กับตัวประธานเฟดเป็นหลักก็คือตัวนางเจเน็ตเยเลนนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ได้ส่งสัญญาณในเชิง aggressive มากยังในทางกลับกันยังคงต้องการระยะเวลาในการ confirm เรื่องของการฟื้นตัวภาคแรงงานว่าจะเป็นไปอย่างถาวรหรือเปล่าเป็น permanent หรือเปล่านะคะทั้งเรื่องของการจ้างงานเองหรือว่าจะเป็นการฟื้นตัวเพียงแค่ชั่วคราวนะคะหรือว่าเป็นเพียงแค่การจ้างงานในเรื่องของการล่วงเวลา overtime ที่มีมากขึ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเยเลนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อยู่ทางด้านสายพิราบชัดเจนก็คือค่อนข้างจะ dovish นะคะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทุกคนคาดหวังว่าเยเลนเนี่ยน่าจะเริ่มมี move เริ่มมีการส่งสัญญาณที่แตกต่างจากหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นก็คือมองว่าโอกาสที่จะเห็นว่าเยเลนน่าจะส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้าง ที่แตกต่างไปจากครั้งก่อนๆเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีมากขึ้น นั่นเป็น
ค่ะ ก็มองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมองว่าผลกระทบที่มีต่อทิศทางของตลาดหุ้นในต่างประเทศเองไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐยุโรปหรือว่าตลาดบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะจากปัจจัยดังกล่าวที่พูดมา
คือ ถ้าเป็นของปัจจัยบ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่าปัจจัยต่อตลาดหุ้นเวลามีการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยโดยเฉพาะประเทศใหญ่อย่างสหรัฐเนี่ยแน่นอนที่สุดคือมีผลกระทบต่อทุกตลาด ส่วนบ้านเราเองเนี่ย ก็คิดว่าถ้าไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมออกมาเลย ก็คิดว่าคงไม่ได้มี Impact อะไรก็คงเป็นศูนย์นะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะเห็นว่ามีสัญญาณในเชิงลบมากขึ้นจากการที่มีการส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างว่ามีความ aggressive เพิ่มขึ้นแม้แต่สักเล็กน้อย ตลาดก็มักจะตอบสนองกันในเชิงลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น factor ที่เป็นตัวกดดันทำให้ตลาดมีdownside ลงไปอีก แต่ถามว่า downside ลงไปจะลึกไหมถ้ามองจากภาพรวมเนี่ยเรื่องของเฟดเป็นเพียงแค่หนึ่งใน factor ถึงแม้ว่าเป็น factor ที่สำคัญ แต่ว่ามันก็จะมี factor อื่นที่คอย support ตัว downside ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามองว่าในเรื่องของปัจจัยที่เกี่ยวกับภายในประเทศของเราเอง เรื่องของความมีเสถียรภาพทางด้านการเมืองที่มีมากขึ้น จะส่งผลให้เรื่องของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะทยอยออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น factor ที่นักลงทุนมอง outlook ในเชิง positive ค่อนข้างเยอะ คือคาดหวังกันเยอะว่าจะเห็นตัวการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของบ้านเราในปลายปีนี้ต้นปีหน้านะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็น factor หลักในการ support ตลาดถ้ามีdownside เกิดขึ้นจาก factor ภายนอกอย่างเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะนั่นในกรอบสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมองว่า downside อาจจะดูไม่ได้ลึกมาก step แรกเนี่ยเรามองที่ 1550 1560 เป็น downside ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนของ upside ก็คงจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ประมาณสัก 1,600 จุดนะคะเพราะนั้นก็เป็นมุมมองของ factor ที่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทย แต่ว่าที่เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคมา เราก็ต้องถามซะหน่อยว่ามุมมองของ ปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบเนี่ยคงไม่เกี่ยวกับเทคนิค แต่ว่ากราฟเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้สำหรับตลาดโลก เพราะว่า Impact มันคงมีทุกตลาดนะคะถ้าเกิดขึ้น
ก็ถ้าดูจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าตลาดหลายๆตลาดนะทั่วโลกตอนนี้มันมีลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือหลายๆตลาดเนี่ยพยายามขึ้น test high เดิมหรือขึ้น test แนวต้านเดิมแต่เริ่มมีอาการที่เขาเรียกว่าโมเมนตัมตกนะคะไม่แตกต่างกันเลยทั้งอย่างจากตลาดอเมริกาก่อนก็ได้อย่างดาวโจนส์เนี่ยเราจะเห็นว่า test 17,200 มา 3 สัปดาห์แล้วแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะผ่านนะคะแต่ว่าเนื่องจากเทรนด์หลักของเขาที่ยังแข็งแรงเนี่ยเราก็มองว่าไม่น่าจะมีการปรับลดลงเยอะสัก 400-500 จุดก็คือประมาณ 16,800 หรือ 16,700 เนี่ยน่าจะยืนได้นะคะส่วนตลาดอื่นๆก็จะคล้ายๆกันอย่าง DAX เนี่ยก็พยายามจะ test high เก่าที่ 10,000 จุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะมีแรงเหวี่ยงในช่วงสั้นจากเครื่องมือขึ้นไปได้ก็คิดว่ายังไม่น่าผ่านนะคะก็น่าจะเป็นจุดที่ขึ้นไป test แล้วทำให้เกิดการปรับตัวแต่ว่ามองไม่เยอะเหมือนกันนะคะมองแค่สักประมาณ 9,500 จุดอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะยืนได้นะคะมาดูในตลาดเอเชียบ้างนะคะทางเอเชียเนี่ยเริ่มจากฮั่งเส็งนะคะเราก็จะเห็นว่า ฮั่งเส็งเนี่ยประมาณ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกิดอาการติดเหมือนกันเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 25,300 จุดนะคะ แต่ว่าฮั่งเส็งเนี่ยเวลาขึ้นและขึ้นลงก็ค่อนข้างแรงพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะยังคงรักษากรอบความเป็น sideway ไปได้นะคะ กรอบก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณสัก 24,250 ถึงประมาณ 25,300 จุดนะคะ ส่วนในตัวของนิเคอิเนี่ยอาจจะดูดีกว่าตลาดอื่นๆที่กล่าวมานะคะ แต่ก็แค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามีความพยายามจะทดสอบ high เก่าที่ 16,300 เหมือนกัน ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นตลาดเดียวที่มองในแง่ดีว่าอาจจะได้ขึ้นได้นะคะ แต่ก็ตอนนี้ก็ใกล้แล้วก็ต้องไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่งว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ
อืม
แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันคงจะน่าจะแค่ได้ทดสอบนะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยมาดูในตลาดหุ้นไทยบ้าง
อืม
หุ้นไทยเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าไอ้ตรงที่พยายาม test 1,600เนี่ยเราก็พูดกันมาหลายสัปดาห์แล้วก็ไม่ผ่านสักทีเพราะฉะนั้นมันก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่
ก็ยังไม่ผ่านสักที
เพราะว่า1เนี่ยนะคะมันจะเป็นแนวต้านกลมๆเนี่ยทางจิตวิทยาด้วยนะคะ แล้วใน2ก็คือในด้านเครื่องมือทั้งหลายเนี่ยให้สัญญาณเตือนมาสักพักหนึ่งแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเกิด ภาวะ overbought นะคะหรือว่า bearish divergence ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าคือเรามอง2กรณีคือกรณีดีที่สุดเนี่ยก็คือพักแบบ sideway ก็จะลงไม่ลึกมากนะคะก็แค่ประมาณสัก
อืม
1,560 ถึง 1,565 คือมันจะไม่ต่างกันมากจากทั้งกราฟ
อืม
week แล้วก็กราฟ day นะคะคือ gap มันจะอยู่ประมาณ 5 จุดในช่วงนี้ แต่ถ้าหลุดลงมาเนี่ยมันก็ลบมาได้อีกประมาณ 20 จุดนะคะ ซึ่งถ้าเราดูในกราฟ weekly เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี EMA 25 สัปดาห์อยู่ที่ 1,540 คือถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็ตอบว่าเป็นไปได้ เพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นการพักใหญ่ๆนะคะ ก็คือประมาณเดือนพฤษภากับเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็จะมีลักษณะคือ test จุดหนึ่งแล้วหลายๆครั้งแล้วไม่ผ่านเนี่ยเราจะมีพักประมาณ40 กว่าจุดเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้
อืม
ถ้าหากว่ายืน 1560 ไม่ได้ก็จะหลุดลงมาที่ 1540 นะคะ
ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับพื้นฐานนะพื้นฐานก็มองว่าถ้า
ใช่ค่ะ
downside ลงมา step แรกประมาณสัก 1,560 เป็นไปได้แต่ว่า
60 65นิดหน่อย
ถ้า step ถัดมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 1,530 30 ค่อนข้างใกล้เคียงกับทางด้านเทคนิค
ใกล้เคียงก็ 10จุดก็ถือว่าไม่ต่างไม่กี่เปอร์เซ็นต์รับได้
อันนี้ มีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างจะอิงกับเรื่องของ factor ที่จะเกิดที่เรากล่าวไว้นะคะที่เรามองว่าสำคัญก็คือเรื่องของ FOMC ที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยส่วนหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Impact ที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องของค่าเงินโดยเฉพาะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วมันก็จะกระทบชิ่งไปถึงค่าเงินบาทของเราด้วยนะคะวันนี้ไม่ทราบมุมมองทางด้านเทคนิคต่อเทรนด์เรื่องของค่าเงินบาทแล้วก็ดอลลาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าดูจากดัชนี Dollar Index เนี่ยเราจะเห็นว่ามันกำลัง test high เก่าอยู่ คือแนวต้านเดิมเนี่ยประมาณ
อืม
84.5 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ test ไป 2 ครั้งแล้วก็ลงแล้วก็ลง ครั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นมาเหมือนกัน ถามว่าในส่วนของเครื่องมือเนี่ยพอเป็นไปได้ไหม ถ้าดูจาก MACD ซึ่งเป็นเครื่องมือระยะกลางของกราฟรายสัปดาห์เป็นไปได้ที่จะทะลุขึ้นไป แต่ระยะสั้นเนี่ยแน่นอน overbought มาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะชะลอตัวเพราะ overbought ในลักษณะที่เรียกว่า extreme ด้วยคือค่าเนี่ยสูงมาก เพราะฉะนั้นจากเทรนด์ที่แข็งอยู่ตอนนี้เนี่ย
อืม
คือถึงไม่ปรับลงอย่างน้อยก็น่าจะชะลอตัว
ชะลอตัว
เพียงแต่ว่า พอมาเทียบกับค่าเงินบาทไทยแล้วเนี่ยภาวะเป็น sideway มาประมาณสัก2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันยังคงอยู่นะคะเราก็เลยต้องมองว่า น่าจะทรงตัวเป็นกรอบ sideway อยู่ก่อนสำหรับค่าเงินบาทก็รับประมาณสัก 31.9 ถึง 31.8 นะคะส่วนต้านก็ประมาณ 32.4.5 อะไรแถวๆนั้นนะคะทีนี้ว่าถ้าจะอ่อนหรือแข็งก็คือต้องรอให้มันเบรกจากกรอบนี้ไปก่อนกรอบเดิมไปก่อนเราถึงจะต้องมาฟันธงมาว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ
มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งสะท้อนภาพมาจากเรื่องของค่าเงินนะคะเพราะว่าก็ถ้าพูดถึงเรื่องของค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็แข็งค่าขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเป็นการตอบรับเรื่องของความคาดหวังว่าเฟดเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วถ้าตอนนี้ทางด้านเทคนิคมองว่าอาจจะมี sideway เพราะฉะนั้นก็คือต้องรอ
ใช่ต้องรอให้มัน
ให้มีความ
แสดงออกมาก่อนใช่ใช่
ชัดเจนขึ้นว่าตกลงแล้วจากการประชุมวันที่
ค่ะ
16-17 เนี่ยเฟดบอกอะไรเรานะคะแล้วก็
จะเป็นยังไง
ตัวสัญญาณต่างๆมันก็จะแสดงผลออกมาเองว่ามันควรจะเลือกข้างไปทางไหนมากกว่ากันนะคะก็ถ้าคิดว่ามีความ
ใช่ค่ะ
aggressive มากขึ้นก็อาจจะแข็งต่อแต่ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็คงจะเริ่มมี sideway มีย่อตัวลงนะคะหลังจากที่ขึ้นมารองรับก่อนหน้านี้นั่นก็คือเป็นเพียงแค่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
factor นะคะที่เรามองว่าให้น้ำหนักมากสุดแล้วกันนะคะว่าค่อนข้างมีความสำคัญมากแต่มันก็ยังมี factor อื่นที่มีผลกระทบต่อการลงทุนแบบอื่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของตลาดหุ้นอย่างเดียวมันก็จะมีเรื่องของทองคำมีเรื่องของน้ำมันนะคะไม่ทราบว่ามี factor อื่นไหมคะที่เรามองว่าสมควรจะจับตามอง ในรอบสัปดาห์นี้ให้น้ำหนักกับอะไรรองลงมาบ้างคะ
ค่ะก็มองว่าในส่วนของ factor ในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองนะคะในหลายๆประเทศโดยเฉพาะที่สำคัญเนี่ยแล้วก็มีกระแสข่าวค่อนมาออกมาค่อนข้างมากในช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วก็คือระหว่าง ยูเครนแล้วก็ในส่วนของรัสเซียรวมถึงชาติตะวันตกนะคะก็ มีการประกาศที่จะคว่ำบาตรในส่วนของรัสเซียเพิ่มเติมออกมาจากทาง EU เองนะคะก็ จะครอบคลุมไปในส่วนของ กิจการทางด้านพลังงานเองแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่เกี่ยวกับภาคการเงินนะคะ ก็ในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะออกมาร่วมด้วยช่วยกันกับทาง EU ว่าจะมีมาตรการออกมาในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะก็คงจะต้องจับตาดูความคืบหน้าเหมือนกันว่าทางรัสเซียเองเนี่ยจะมีการตอบโต้ในเรื่องของมาตรการดังกล่าวยังไงบ้างซึ่งถ้าออกมาในเชิงที่ นำไปสู่การสู้รบ หรือว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าคงจะส่งผลกระทบ ต่อความต้องการที่จะเข้าไปถือสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงก็อาจจะถูกขายทำกำไรออกมาอีกรอบอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ในลักษณะที่เป็นการตอบโต้ด้วยมาตรการทางการค้าอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาในรอบก่อนๆที่มีการจำกัดในเรื่องของ การนำเข้าสินค้าเกษตรนะคะก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะคะต่อทิศทางของราคาน้ำมันหรือว่าทองคำโดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันเองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าความขัดแย้งทางการเมืองในหลายๆประเทศเองเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันให้ปรับตัวลดลงอย่างที่มีความกังวลกันนะคะแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยในช่วงนี้ในส่วนของอุปทานน้ำมัน ในหลายๆประเทศเองที่เคยเกิดปัญหาอย่างเช่นลิเบียเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยการส่งออกน้ำมันจากทางลิเบียเนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ระดับ1ล้านบาร์เรลต่อวันก็ทำให้มองว่าในส่วนของทิศทางของราคาน้ำมันเองเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันที่จะเริ่มชะลอการปรับตัวลงนะคะแถวระดับ 97 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมาได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าดูในส่วนของทางเทคนิคเองเนี่ยกรอบหลักๆอาจจะเป็น ทิศทางที่ยังอยู่ในกรอบทางลงอยู่เพราะว่าถ้ามองในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันเองเนี่ยก็ ยังถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะคะทั้งจากรายงาน ประจำเดือนเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์อุปทานของโอเปกเองแล้วก็สำนักงานพลังงานสากลของสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาในทิศทางเดียวกันว่ามองในเรื่องของอุปสงค์น้ำมันในปีนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ปรับตัวลดลงหมายถึงว่ามีการปรับตัวเลขคาดการณ์การเติบโตของอุปสงค์น้ำมันลงในปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ ส่วนราคาทองคำเองเนี่ยในเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองที่กล่าวไปนะคะก็ คงจะต้องจับตาดูเหมือนกันคืออาจจะมีรูมในการที่จะ rebound ขึ้นมาได้มากกว่าในส่วนของตัว น้ำมันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของผลกระทบจากการแข่งข้าของดอลลาร์สหรัฐเองที่ มองแล้วเนี่ยทางเทคนิคอาจจะมองว่ามีโอกาสที่จะเริ่มเห็นการชะลอการแข็งค่าอยู่เหมือนกันแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของ ปัญหา geopolitical tension เนี่ย ที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจังหวะเหมือนกันที่ดอลลาร์เนี่ยอ่อนมาด้วยประเด็นดังกล่าวแล้วก็เงินส่วนหนึ่งเนี่ยไหลเข้าไป ในส่วนของสกุลเงินอื่นๆที่ดูมีความปลอดภัยมากกว่าดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ ทำให้มองว่าตัวราคาทองคำเองเนี่ยถ้าปรับตัวร่วงลงมาหลังจากที่หลุดระดับ 1,240 เหรียญต่อออนซ์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ มีโอกาสเหมือนกันที่จะ ลงมาที่ระดับประมาณ 1,200 ถึง 1,210 เหรียญแต่ว่าที่ระดับดังกล่าวเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะเห็นการ rebound สลับกลับขึ้นมาได้ในแนวโน้มที่ยังเป็นทางลงอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของทองคำนี่อาจจะ กลยุทธ์ที่แนะนำคืออาจจะรอไปลองข้างล่างดีกว่า
มองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการที่จะเข้าไปลองในช่วงที่ลงไปไม่หลุดระดับประมาณ 1,200 เหรียญนะคะก็ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีสถานะอาจจะไปเปิดลองแถวๆนั้นแต่ว่า ในช่วงต้นเนี่ยยังสำหรับผู้ที่ short อยู่นะคะก็สามารถถือต่อไปรอทำกำไรที่บริเวณดังกล่าวได้เหมือนกันหลังจากที่หลุดระดับ 1,240 เหรียญลงมา
เพราะว่าทองคำลงมาค่อนข้างเยอะนะคะตลอดทางนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี downside อาจจะ limit มากขึ้นนะคะที่ถือ
ค่ะ
short อยู่ก็เตรียม take profit
Take profit
แล้วก็ส่วนที่ยังไม่มี position ก็ลงไปรอรับข้างล่าง แล้วก็ใช้กลยุทธ์ทางด้าน long เป็นหลักนะคะ ก็คงต้องจับตาดู factor หนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องค่าเงินดอลลาร์นะคะ อย่างที่บอกกันว่าตอนนี้กำลังเลือกทิศอยู่ว่าจะชะลอการแข็งค่าได้หรือเปล่านะคะ ถ้าตรงนั้นชะลอได้ก็จะเห็นเรื่องของการปรับเพิ่มขึ้นของราคาทองคำได้นะคะ ก็เป็น factor ที่มีความผสมผสานลิงก์กันอยู่นะคะ ส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ให้ภาพค่อนข้างกรอบเป็นกรอบจำกัดนะคะ เพราะนักลงทุนที่จะเทรดหุ้นในระยะสั้นๆช่วงนี้เนี่ยหนึ่งคือต้องมีความระมัดระวังและมีวินัยนะคะ คือถ้าปรับเพิ่มขึ้นไปแถว 1,600 ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทยอย take profit ออกไปอย่างน้อยบางส่วนนะคะ ในระยะสั้นเพราะขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว แต่ในทางกลับกันถ้ามีข่าวร้ายออกมาลงไปเนี่ยก็คิดว่ามีนักลงทุนอีกส่วนหนึ่งนะคะ อย่างน้อยพวกนักลงทุนในระยะกลางหรือยาวเนี่ยเตรียมเงินที่จะรอซื้ออยู่รอรับหุ้นอยู่นะคะ บนความคาดหวังว่าจะไปขายปีหน้านะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจที่จะดูดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกลยุทธ์ในระยะสั้นๆนะคะ ก็นักลงทุนก็คงต้องติดตามข่าวนะคะ อย่างที่เราบอกตอนสัปดาห์นี้เราให้ factor สำคัญ 2 ส่วนนะคะ เรื่อง FOMC ของเฟดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ geopolitics ติดตามกันต่อไปนะคะ คิดว่าความไม่แน่นอนของปัจจัยเหล่านี้เนี่ยน่าจะเข้ามาสร้างความผันผวน แล้วก็เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดมากกว่าตัวแปรจากภายในของเราเองที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพ แล้วก็ให้ภาพที่ชัดเจนมากกว่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอัปเดตของสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเรา3คนเนี่ยก็จะมาอัปเดต factor ต่างๆนะคะ ทั้งในส่วนของตลาดหุ้น ในส่วนของ derivative นะคะ ตลาดทองคำน้ำมัน แล้วก็ภาพทางด้านเทคนิคของประเทศหลักๆนะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็จะพบกันอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะคะ ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ